สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ แล้วก็แจ้งนิดนึงเนาะ เดือนนี้ไอสายังมีคิวว่างนะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับอลิสาก็สามารถจองคิวได้เลย ติดต่อ ID Line นี้นะคะ กับพี่น้ำปั่น เพื่อจองคิวเช็คคิวได้เลยนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา Nine of Swords ค่ะ 9 ดาบ Four of Cup ค่ะ 4 ถ้วย Queen of Cup ค่ะ ราชินีถือถ้วย The Fool The High Priestess ธาตุไฟคุณมันผสมผสานเนาะ คือแบบว่า ความสัมพันธ์น่ะ มันก็ดูแบบ เราเป็นคนเซนซิทีฟเหมือนกันเนาะ คือช่วงในธาตุไฟคุณดูอารมณ์แปรปรวนนะ เหมือนมันมาทุกวันเลยหรือเปล่าอะแบบว่า โอเค สถานการณ์เนี่ยอาจจะเกิดความเครียดคิดมาก คือตัวคุณเองอะที่ผ่านมามันมีความแบบคิดเยอะ หรือมีความแบบคิดไม่ตกกังวลอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ แล้วก็เบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ เพราะสิ่งที่เราแบบอยากจะทำอะไรให้กับคนคนนั้นมันกลับกลายเป็นไม่ได้อย่างที่ต้องการ มันดูเบื่อหน่ายๆกับชีวิต แล้วมันก็มีความเครียด แต่ก็พยายามที่จะปลดปล่อยตัวเองให้แบบว่าไปหาความสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่ในใจคือมันยังดูไม่ได้มีการปลดปล่อย สนุกสนานเหมือนที่ภายนอกคุณพยายามที่จะทำมันอะ ธาตุไฟคุณเป็นอย่างนี้นะ เหมือนแบบว่าโอเค ที่ผ่านมาฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำแบบอยากปลดปล่อยตัวเองไปทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ในใจข้างในมันแอบเก็บซ่อนความรู้สึกที่ค่อนข้างมีความกังวลใจ มันเบื่อเหนื่อยอยากออกมาจากสถานการณ์เหล่านี้ แต่แบบว่าก็พยายามจะบิวตัวเองอยู่ แต่ตัวเองก็เป็นคนที่เซนซิทีฟมาก คือ บางทีอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็มีผลกระทบกระเทือนต่อความรู้สึก ถ้าแสดงว่าคุณอะ บทจะเข้มแข็งมันก็ยังไม่ได้เต็มที่ เพราะอาจจะมีความคิดถึงหรือนึกถึง หรือยังคงรักและรู้สึกอะไรกับคนที่อาจจะทำให้คุณมีความคิดมากคนนี้อยู่ แต่คุณก็พยายามที่จะแบบว่าไม่ได้มีการแบบเปิดเผยในความรู้สึกที่คุณกังวลนั้นออกมา ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นฟีลที่ว่า บางทีเนี่ย เราอาจจะอยากเอาความรู้สึกเอาถ้วยอะไรให้ใคร แต่สิ่งที่เขาได้มาคือเขาก็ยังไม่ได้รับความรักอะไรจากเราขนาดนั้น แต่เราก็รักเขาไปแล้ว หรือบางทีตอนเนี้ยคุณก็เป็นฟีลที่ว่ามีคนอยากจะมอบความรักอะไรให้กับคุณ แต่คุณมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่พร้อมที่จะรักใครอะไรขนาดนั้น เพราะมันอาจจะเป็นคนที่ว่า มีคนที่เรารักหรืออะไรอยู่แล้ว แต่เราก็ดูแบบ อารมณ์มันแปรปรวนอะ บางทีจะปลดปล่อยอิสระอย่ามายุ่งอะไรกับฉัน ฉันมันอิสระขั้นสุดแต่จริงๆคือเบื่อ อยากหาอะไรทำก็เลยไปนู่นนี่นั่นให้มันดูเยอะๆอะไรก็รู้แต่ทั้งๆที่จริงๆก็ตัวเองก็มีความเครียดอะไรบางอย่างอยากจะหาการปลดปล่อยเพื่อไม่อยากให้ตัวเองเครียดอะ แต่มันก็ยังไม่ได้ปลดปล่อย อย่างที่คุณคิดหรอกที่ผ่านมา คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นึกถึง สถานการณ์ความรักที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรนะบางทีคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยจะเป็นชาว ธาตุลมมิถุนกุมนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อีกอย่างเนี่ย Chariot The Moon Ace of Pentacles ค่ะ8เหรียญ Four of Swords 4ดาบแล้วก็ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ มันดูมีประเด็นนะคะแต่ว่าสถานการณ์มันไม่ได้มีการกระเตื้องขึ้น คุณเองก็คิดถึงแล้วก็เบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ส่วนตัวคนคนนี้เองก็เกิดสภาวะของความนิ่ง อาจจะเหมือนดูท่าทีหรือดูอย่างเชิงของทางตัวคุณอยู่ ซึ่ง บางทีเขาก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของความ เขาเรียกนะของการงานในเรื่องของเงินความสำเร็จอะไรในชีวิตเขาอยู่ The Moon เกิดขึ้นบางทีที่ผ่านมามันเหมือนต่างคนต่างมีความคิดมากนะเขาเองก็ดู ไม่ได้ เริงร่าปาจิงโกะอะไรขนาดนั้นกับชีวิตอะมันก็เป็นฟีลประมาณว่างงม ดูคิดเยอะดูแบบมีอะไรในใจ แต่ก็ยังดูย้อนแย้งกับความคิดตัวเองแต่ก็เลือกที่จะแบบไปโฟกัสอะไรที่มันทำให้ มีประโยชน์กับชีวิตมากกว่าสถานการณ์ความรักมันก็เลยเป็นอารมณ์ของความนิ่งหรืออยากพักอะไรก่อนแต่ก็เป็นการพักที่ว่ายังดูท่าทียังดูลาดลาวอยู่อัศวินถือเหรียญเป็นไปได้เหมือนกันบางทีเขาอยากจะ ทำอะไรบางอย่างกับคุณหรือเปล่าแต่มันอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ ยังไม่สมควรเพราะว่าคุณเองก็ยังดูนิ่งๆหรือไปเป็นอิสระอะไรกับตัวเองทั้งๆที่ในใจก็ยังรักเขาส่วนตัวคนคนนี้เองก็ยังดูสับสนอยู่ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมและเขาก็ยังมีความรู้สึกที่เขาก็คิดถึงคุณแต่ก็สถานการณ์มันก็ยังนิ่งๆอยู่แต่ก็ดูท่าทีว่าคุณจะมีความแบบกระแอะอะไรกับเขาใส่ไหมแบบว่า มันมีความแบบคิดถึงแบบตะโกนไหมทำให้เขาเห็นไหมว่าเฮ้ยยังรักเขาอยู่อะไรเงี้ยซึ่งบางทีคุณก็ยังเก็บไว้อะมันเลยเป็นอารมณ์แบบดูเชิงกันที่ผ่านมา มันดูไม่ได้มีใครมีความสุขเหมือนกันเนาะ ดูสิ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงเดือนกรกฎาคม66เป็นไงคะมา The Strength ค่ะ Ace of Cups ค่ะ8ถ้วย Three of Pentacles 3เหรียญ King of Pentacles ราชาถือเหรียญแล้วก็ Ten of Swords 10ดาบ สำหรับนะคะ ให้สาวว่านะ มันเหมือนประมาณว่าชาวธาตุไฟอ่ะช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันเป็นอารมณ์ของความแบบ เจ็บช้ำหรือไม่มีแรงที่จะ ไปต่อกับความสัมพันธ์จริงๆแหละหรือเป็นไปได้ที่ตัวคุณเองอ่ะ ก่อนหน้านี้พยายามที่จะออกมากับความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าเราเหนื่อยเราเจ็บเราเบื่ออะไรเงี้ยแล้วพอมาเดือนนี้สามารถว่าคุณมีความสตรองขึ้นมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะบางทีคุณอาจจะออกมาได้ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณจะเริ่มไม่สนใจแบบแรงขึ้น คุณจะเริ่มมีความรู้คุณค่าของตัวเองมากขึ้นเพราะคุณรู้สึกว่า มันเกิดความเจ็บปวดหรือบางทีอ่ะ มันอาจจะมีการติดต่อสื่อสารหรือยังได้ติดต่อสื่อสารหรือยังมีคอนแทคอะไรกับคนคนนั้นอยู่แต่เพียงคุณรู้สึกว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้มีการกระตือรือร้นหรือทำอะไรกับคุณขนาดนั้นนะคุณก็เลยเจ็บพอเจ็บปุ๊บแบบมันจะทำให้คุณออกจากความสัมพันธ์แบบง่ายขึ้นง่ายขึ้นอะไรของคุณเนี่ยแหละ The Strength เนี่ยมันเหมือนประมาณว่าเราจะเริ่มมีความสตรองกับตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเราจะยืนหยัดอะ บางที ให้สมมติว่าคุณจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเลยเพราะคุณไม่มีแรงจะไปรู้สึกอะไรกับความรักและคุณก็อาจจะนิ่งขึ้นบางทีอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันค่ะแต่อารมณ์มันไม่ไป คนคนนี้อาจจะติดต่ออะไรกับคุณมาก็ได้ค่ะแต่เขาก็จะมีความแบบ นิ่งๆหรือไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรวะติดต่อคุยกันอะแต่มันเป็นฟีลที่แบบว่า ไม่ค่อย smooth อะไงไม่รู้อะมันเลยแบบว่ามันเจ็บๆกับความนิ่ง เนี่ยแหละแล้วเราก็เลยต้องนิ่งกับเขาแล้วเราก็จะไม่สนใจแล้วเราก็เลือกความ strong ของตัวเองแล้วอ่ะ อาจจะยังดู ไม่ใช่ เดือนที่ดีในการที่จะ ขนาดนั้นไหมนะสำหรับชาวธาตุไฟเนี่ย คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนึกถึงสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงของเดือนกรกฎาคม 66 เป็นไงมา Seven of Swords ค่ะ7ดาบ Nine of Pentacles 9เหรียญ Five of Cups 5ถ้วยค่ะ The Wheel of Fortune The Emperor มันเหมือนต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเหมือนกันนะในเมื่อคุณไม่ได้สนใจความรักหรือไม่ได้สนใจอะไรในตัวเขาและเลือกที่จะนิ่งหรือรู้คุณค่าของตัวเองบางทีตัวคนคนนี้เองเขาก็เป็นเหมือนกัน ถ้าคุณไม่ได้แคร์เขา ถ้าคุณแบบว่า อยู่กับตัวเองแล้วโฟกัสตัวเองเขาก็จะโฟกัสตัวเองเหมือนกัน แต่ในใจเขาก็จะรู้สึกผิดอะไรบางอย่างที่ เขาสูญเสียคนที่ดีกับเขา เขาทำอะไรที่พลาดไปแล้วบางทีเหมือนรู้สึกผิดอะแต่ก็อยากให้มีการกลับมาคุยแต่คนนี้ก็อีโก้เยอะค่ะ คนคนนี้เวลาเขาจะทำอะไรเขาไอ้สมมติว่าเขาจะมีแผนของเขา ในการที่อยากจะกลับไปพูดคุยกับคุณอะมันจะไม่เสนอหน้าเข้าไปพูดคุยกับคุณแบบตรงๆหรอกว่า เธอฉันอยากกลับมาคุยกับเธอ เธอเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เธอเรายังรักเธออยู่นะ เธอคิดถึงเราบ้างปะไม่มีทางคุณจะไม่มีสิทธิ์ ได้เห็นหรือ ได้ฟังคำพูดอะไรกับอี Emperor เนี่ยหรอกเพราะเขาเป็น Emperor ที่ดูใหญ่โตมาก คือจะมีความแบบรู้สึกผิดแต่แม่งเก็บความรู้สึกรู้สึกผิดแต่แม่งก็ดูไม่ค่อยยอมรับขนาดนั้น คือแบบยังไงดีวะ คือฉันจะทำยังไงก็ได้แบบว่า ฉันมีความคิดอยู่ว่าฉันทำไงความสัมพันธ์นี้กลับมา แต่ฉันจะใช้วิธีที่มันแบบว่า ไม่ใช่วิธีตรงๆอ่ะไอเนี่ย ถ้าคุณอยู่ได้โดยไม่มีความรัก ถ้าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาได้ เขาก็จะโฟกัสกับเงินหรือกับสิ่งที่ อยู่รอบตัวเขา แล้วมาทำให้มีความสุข ใช้เงินค่ะ ใช้ความสุขในการเติมเต็มแทนความรัก เช่นกัน ก็จะมีความถือเนื้อถือตัวอีโก้แต่ในใจก็ยังรู้สึกผิดและอยากให้มีการกลับมา แต่เขาก็ อย่างที่บอกเขาไม่ใช่คนที่จะมาแบบง้อๆอะไรใครขนาดนั้นนะคะ แต่ในใจก็จะมีแผนอะไรบางอย่างแบบว่า ถ้าคุณยังนิ่งอยู่เขาก็จะแบบทำเหมือนไม่สนใจทั้งๆที่จริง ๆ ก็ดูอยากให้กลับมาอยู่ แต่คุณเองก็ดูนิ่งแล้วก็ดู strong เหมือนกัน ถ้าคิดจะงัด ก็คงไม่ได้ เพราะว่าบางทีความรู้สึกอะชาวธาตุไฟคุณอะเวลาเจ็บอะมันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นจริงๆนะ ความเจ็บที่คุณได้รับจากคนคนนี้มันทำให้คุณออกมาแบบไวขึ้นชอบกล มันทำให้คุณ strong ขึ้นมันทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นต่อให้คุณจะต่อสู้กับสิงโต สิงโตจะดุร้ายแค่ไหน แต่ก็ต้องมากำราบคุณ คนเนี้ยคือสิงโตค่ะ ซึ่งเขาอาจจะมีความดื้อที่เขาดูจะยืดเยื้อหรือทำอะไรที่แบบว่าไม่ตรง ที่จริงมันทำอะไรที่มันง่ายๆอะ ทำให้มันถูก ทุกอย่างจะง่ายขึ้น แต่คนคนนี้เลือกทางลัดทางลัดที่แม่งยาก แล้วแม่งก็แบบว่า ลีลา ไอ้สามมองว่าคุณกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะซีรีส์อินเดียพอสมควรอาจจะหลาย episode อยู่ <laughs> ถ้าอยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะมา ก็ลองดูใคร จะตายก่อนเออไม่ใช่พูดดีๆใครจะไม่ไหวก่อนนะเนาะเออ ให้บอกแนะนำอะไรชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมา Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Nine Wands เก้าไม้เท้า Ace of Pentacles กับ8เหรียญ จ้ะ soulmate มาอีกทำไมก่อนอ่ะ passion มาอีกจ้ะอ่ะ thinking of you Ask for help from mother. No. The situation will improve. แน่นอนถ้าธาตุไฟนะ คุณเลือกที่จะนิ่งและอยู่ในที่ของตัวเอง ถ้าคนคนนี้นิ่งขึ้นแล้วคุณไม่ได้มีการกระตือรือร้นหรือไม่ได้มี ปฏิกิริยาอะไรกับเขาอะไอ้สามมองว่าคนคนเนี้ย ภายนอกเขาดูนิ่งก็จริงนะ แต่ในใจอะเขาจะมีความกระวนกระวาย เพราะเขาก็เหมือนประมาณว่าเสียตัวไม่ว่าจะเสียหน้าไม่ได้ บางทียิ่งคุณไม่แคร์เขาเนี่ยมันยิ่งกระตุ้นหรือทำอะไรให้เขาแบบไปคิดอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณกลับไปอยู่กับเขานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีมันอาจจะเหนื่อยบ้างค่ะ สถานการณ์ยากลำบาก หรือบางทีมันรู้สึกมีความระแวงหรือไม่ไว้ใจอะไรกับความสัมพันธ์กับอีเนี่ย คือบางทีอ่ะมันเป็น character มันเป็นนิสัยของเขาที่มันเกิดมาแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ยังไงอ่ะ ความรู้สึกก็คือความรู้สึกอ่ะ คุณทั้งสองคนมันคือความรักที่มีต่อกัน นิสัยกับความรักคนละเรื่องนะ แต่คือมันเป็นคนที่นิสัยแม่งน่าตบแต่แม่งรักคุณอะ soulmate เกิดขึ้นคุณกับเขาเนี่ยมันมีความเป็นคู่ครองกัน มันมีความเป็นคู่รักของกันและกันอยู่ passion ก็แรงชิบหายเลยนะ คือเหนื่อยก็เหนื่อยแต่แม่งก็เสือกแบบ passion แรงอะไรกันก็ไม่รู้ คือไพ่ก็บอกว่า จริงๆอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแม่งอยากจะมีกำแพงไม่อยากจะยุ่งอะไรกับแม่งแล้วอย่ามายุ่งอะไรกับกูกูแบบไม่ไหวอะไรจริงๆไพ่ก็บอกไม่ เธอยังมี passion กับเขาอยู่ คุณยังมี passion กับเขาค่ะ คือต่อให้เขาดื้อแค่ไหน เรายังกอดเขาอยู่เลย คุณอย่ามา บางทีไอ้ความนิ่งของเราอ่ะ ไอ้สักก็รู้อยู่ว่าคุณก็ดูมีใจแต่ว่าคุณไม่อยากยอมอะไรคนคนนี้ถูกไหมอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีโอเค มันต่างคนมันอาจจะแบบว่าไปโฟกัสอะไรอย่างอื่น ไปคิดในเรื่องของเงิน ทำไงดีวะให้รวย ทำไงดีวะให้ได้ตังค์อยากเก็บเงินเยอะๆตรงนู้นตรงนี้แบบไม่ได้มองในเรื่องของความรักเลยอีกต่อไป หรือบางทีก็อาจจะเป็นตัวเขาด้วยที่ว่า พอความรักไม่สมหวัง พอมันรู้สึกผิดหรืออะไรเงี้ย มันไม่อยากจะคิดเยอะ มันเลยพยายามหาอะไรบางอย่างเพื่อ มาทดแทนอะไรนะจุดๆนี้นั่นก็คือเงินนั่นก็คืองาน ทำนู่นทำนี่ไปนู่นนี่นั่นไปพิจารณาอะไรบางอย่าง หรือบางทีอ่ะการที่คุณนิ่งกับเขามาคือมันทำให้เขาได้ไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือไปขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง หรือไป เขาเรียกอะไรวะ ไปปรึกษาอะไรเพื่อให้ได้ บางอย่างมาจะทำให้เขาได้คิดในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้น ห่างเหินอะไรกันไป หันไปทำมาหากินในแต่ละคน แต่ก็กลับกลายเป็นว่า thinking of you ก็คิดถึงคุณค่ะไอ้สมมติว่า the situation will improve สถานการณ์ต่างๆ มันกำลังจะดีขึ้นเนื่องจากคุณกับเขา มันไม่ได้ไปไหนกันขนาดนั้นหรอก แต่มันจะมีความเย่ๆหยิ่งๆ มันจะมีความดูเชิงกัน มึงไม่พูดก็ไม่พูด มึงไม่นู่นนี่นั่น กูก็จะไปทำอย่างอื่น มึงไม่ต้องมาเสือกอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามึงเข้ามาแล้วมึงยังดูก็ล็อกกระติก มึงยังดูมีพิรุธ มึงยังไม่ทำอะไรตรงไปตรงมา มึงก็ไม่ต้องมาคุยกับกูอะไรต่างๆ กูจะกำลาบมึงให้ได้ แต่ถ้ามึงจะดื้อขนาดเนี้ย มึงอย่าคิดนะว่ามึงเติบโตมาแล้วทุกคนจะต้องยอมมึงอะไรเงี้ยอะเราก็จะมีความแบบแน่ชัดอะไรของเราบางอย่าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังมี passion อะไรที่มันยังดูครอบคุณกับเขาอยู่ มันดูสู้กันด้วยความรักนี่แหละ <laughs> แม่งไงกูก็งงแล้วไงต่อ Ask for help from other คนคนนี้เขายังรู้สึกกับคุณค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไปหาวิธีในการที่ทำไงดีนะให้กลับมาคุยกับคุณไงสบอกแล้วคนคนนี้มันมีแผนการชั่วร้าย ภายนอกเขาดูอาจจะดูเย่อหยิ่ง ดูฟอร์มแต่จริงๆ คือ พยายามจะหาวิธีเข้าหาคุณโดยที่ตัวเอง ไม่เสีย self ไม่เสียเขาเรียกอะไรไม่ดูแย่ ไม่ดูแบบ เขาเรียกอะไรวะ ไม่ดูด้อยจนเกินไปโอเคไหมมาดูความจากเขาถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โปรดอย่าตัดสินการกระทำของฉันโดยไม่เข้าใจเหตุผลของฉัน ตอนนี้ฉันไม่เหมือนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี ฉันรู้ฉันทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้ว คุณคือความฝันเป็นจริงของฉันเลยนะ ก็ชัดเจนนะคะคำพูดคำจาแต่ละอย่าง อาจจะไม่ได้ออกมาจากปากตรงๆ แต่ในเรื่องของความคิด ไอ้สมมติว่าคนคนนี้เขารู้สึกกับคุณนะคะ ยังไงเขาก็ต้องยอมคุณนะถ้าเขาจะรู้สึกกับคุณขนาดเนี้ยก็จะบอกคุณนะว่าโปรดอย่าตัดสินการกระทำของฉันโดยไม่เข้าใจผลของฉันเลยบางทีสิ่งที่ฉันทำอะไรลงไป มันอาจจะไม่ถูกใจเธอเธออาจจะแบบว่าเสียใจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย เธออย่ามาตัดสินได้ปะว่าแบบว่า โดยที่ฉันไม่ได้รู้เหตุผลจริงๆว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันคืออะไร ก็เดี๋ยวก่อนมึงก็ไม่ได้บอกกูเนาะมึงก็ไม่ได้มานั่งอธิบายกูนี่ว่า มึงทำแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยบางทีถามอะไรไปก็เสือกไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีทำให้กูเข้าใจไปเองอะแล้วใครจะไปตรัสรู้มึงอะกูไม่ใช่กุมารเนาะมึงจะให้กูเป็นอะไร คือกูต้องรู้มึงทุกเรื่องกูไม่ กูเกิดมาเป็นมนุษย์ทำไมล่ะถ้ากูจะเก่งขนาดนั้นนะแล้วไงต่อ เขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักแล้วนะโอเคแล้วที่ผ่านมาเขาอาจจะดูแบบยากสำหรับคุณอาจจะทำให้คุณต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้เขาไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักเขาเป็นคนที่น่ารักขึ้นแล้วนะเขาจะบอกว่าด้วยความที่เขารู้สึกกับคุณอ่ะเขาก็จะมีความแบบ อ่อนโยนลงมาบ้างเขาจะมีความแบบยอมคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะเขาอยากจะบอกว่าคุณคือรักแท้รักเดียวที่เขามี โถ กับคนอื่นๆอาจจะไม่ใช่รักแท้ไงแต่แบบว่าคือกับคุณอะนะมันจะมีความแบบพิเศษอะมันจะบอกไงดีล่ะมันไม่เหมือนที่รู้สึกกับคนอื่นมันก็เลยเป็นฟีลที่ว่าเฮ้ยเขาสัมผัสได้ว่านี่คือรักแท้แหละมันไม่มีใครที่จะเข้าใจอะไร ขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้นะว่าเขาทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้วบางที คำพูดคำจาการกระทำอะไรต่างๆอาจจะทำอะไรที่แบบว่าถ้าคุณไม่แคร์ก็ไม่แคร์หรือเลือกที่จะใช้คำพูดอะไรบางอย่างที่แบบว่าดูไม่ได้แยแสอะไรคุณต่างๆนะ เขารู้ว่าเขาทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้วจริงๆที่แบบว่า แทนที่จะทำให้มันดีกว่านี้แทนที่สถานการณ์เนี้ยแก้ไขให้มันดีกว่านี้เสือกไม่ทำอ่ะทำให้มันเกิดเนี่ยรู้แล้วว่าทำลายโอกาสที่มีกับคุณ แต่คุณก็คือความฝันที่เป็นจริงของเขาเลยนะ นั่นแปลว่าคุณคือคนที่เขารู้สึก อยู่แล้ว ความรู้สึกคือความรู้สึกค่ะรักก็คือรักรู้สึกยังรู้สึกอยู่แต่ นั่นแหละ พอเหตุการณ์บางทีมันเกิดขึ้นเนี่ยมันจัดการให้มันดีไม่ได้ ก็ใช้เหตุผลหาเหี่ยวอะไรของแม่งที่บอกว่า นั่นแหละอย่าไปตัดสินเพราะไม่รู้เหตุผล ซึ่งคุณก็ไม่รู้หรอกเพราะเขาไม่บอก ราศีและดาวลัคนาในธาตุที่มีเกณฑ์เป็นดวงกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีธนู water กรกฎมีนพิจิกมีนโอเคไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Libra ราศีตุล กรกฎมีนพิจิกเมษสิงห์ธนูแล้วก็ตุลโอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงไฟตามช่องนี้ไปเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกองเป็นกำลังใจสาวด้วย ใครที่ซื้อ Super Thanks ให้ใส่สาวขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย